ผู้หญิงเราเจอปัญหามากมายตั้งแต่การ balance งานกับครอบครัว ไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายไม่ง่ายเลยที่จะรู้สึกดีที่สุดแต่ลองนึกถึงบางอย่างที่ช่วยให้คุณมั่นใจ และเปล่งประกายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นี่คือ LyftMax ออกแบบมา เพื่อสนับสนุนคุณในทุกช่วงชีวิตเสริมความงาม และสุขภาพของคุณ LyftMax เต็มไปด้วยส่วนผสมธรรมชาติที่มีพลัง เอสโตรจีหนึ่งศูนย์ศูนย์ ช่วยกระชับ และเสริมทรงอกพร้อมทั้งปรับปรุงสุขภาพผิวสารสกัดหญ้าฝรั่นเปอร์เซียช่วยยกอารมณ์เพิ่มความต้องการทางเพศ และสนับสนุนการควบคุมน้ำหนัก สารสกัดสาหร่ายแดงช่วยสุขภาพกระดูกลดการอักเสบ และปรับปรุงการเคลื่อนไหวไอโซเฟลโวนส์จากถั่วเหลือง ช่วยบรรเทาอาการร้อนวูบวาบปรับปรุงความหนาแน่นของกระดูกและสุขภาพทางเดินปัสสาวะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในที่ประชุมออกกำลังกาย หรือเพลิดเพลินกับช่วงเวลากับคนที่คุณรัก LyftMax เข้ากับชีวิตคุณได้อย่างลงตัวสัมผัสประโยชน์ของทรงอกที่กระชับรูปร่างที่ได้สัดส่วนและผิวที่เปล่งประกาย สัมผัสความสุขจากพลังงานที่เพิ่มขึ้น การนอนหลับที่ดีขึ้น และอารมณ์ที่สมดุลทำให้คุณเพลิดเพลินกับทุกช่วงเวลาของชีวิต LyftMax ทำจากส่วนผสมธรรมชาติที่ช่วยเสริมสุขภาพ และความเป็นอยู่ที่ดีทำให้คุณรู้สึกดีที่สุด กระชับเพิ่มความมั่นใจเลือก LyftMax และเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดพร้อมจำหน่ายแล้ววันนี้เราทำด้วยความมั่นใจ